เรื่องเล่าของบักท่ามไทยในเมียแห่งการเวลา
Time Rescue ค่ะ
ทำและชิวนะครับไปปูมาขาย แม่ผมไปปูมาขายพี่
LightKira Channel
สวัสดีทุกคนครับคุณอยู่กับผมลุงหนึ่ง lightkira channel ครับวันนี้เรามาอยู่กันต่อกับเกม GTA V Roleplay ในเมือง DOA Dead or Alive City กับพี่ไทม์ไทยไม่เสียเวลาจากคราวที่แล้วไปเมื่อซื่นหัวแซวกันต่อในตอนที่2นั่นเลย ไปโคไปแมคโครแมคโครซื้อของ โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้อ้า ยังไหวอยู่ ลูกพ่อ เอาที่มาสอบให้กับขี่ จะมีเวลาหลงเหรอดูเนี่ย เท่าไหร่วะน่ะ มันเท่าไหร่วะน่ะต้องใช้พวดใช่ปะ ตรงไหนทีเนี้ยขุดตรงไหนอะขุดตรงไหนอะโอเคเจอแล้วเจอกัน โอ้โหทำงานนี่แหละชีวิตอินไทม์ บอกเลยว่า อยู่เฉยๆไม่ได้ จะตายเอาเวลาจีบสาวก็ไม่มีโอ้เจ้าหน้าที่มีผัวเร็วจังวะ ทำไมเขารีบมีผัวกันเร็วจังวะ ไม่คิดจะประลองมีแฟนเป็นสุภาพบุรุษ หน้ามนคนร้อยเอ็ดแล้ววะ ใช่ไหมเนี่ย น้ำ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  ก็ทีนี้เราจะถือ ไว้ในมือ
อุ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
เอา
ไม่ทราบว่า
คุณ
คะ
เจ้าหน้าที่
Time Rescue ค่ะ
ทำเลสชิวนะครับผม
ใช่ค่ะ
ชื่อไทม์ไทยนะครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
เจ้าที่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ขนมหวานค่ะ
ขนมหวาน
ใช่ค่ะ ขนมหวานค่ะ เป็น Time Rescue ค่ะ
แสดงว่า พ่อแม่น่าจะแบบ happy น่าดูนะครับตั้งชื่อลูกซะน่าอร่อยใช่
อืม
อืม
อ๋อแล้วนี่เป็นไงคะมาขุดปูกันเหรอ
ใช่ครับมาขุดปูว่าจะแอบมองดูใครสักคน
อ๋อ แอบดูใครอ่ะ
จริงๆไม่ต้องแอบแล้วมั้งครับผมก็ยืนมองเขาอยู่เต็มๆเลยนะ
ไหนอ่ะ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์เฮ้ยอาจารย์เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอัดคุณหมออัดผัวน้อยมาดิครับ เจ้าที่ครับจีครับ จีครับเจ้าที่ครับ จีครับ
เป็นไงบ้างคะหมอปูเป็นไงบ้าง
โอ้โห เก็บเสียงตั้งนานไม่บ้าเลย
เป็นไงบ้าง
สวัสดีครับครับผมยังปลอดภัยดีฮะ นี่ไม่คนนั้นไม่ใช่คนคุยคุณหมอใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะหมอไม่มีคนคุยเจอกันนะคะไว้เจอกันที่โรงพยาบาลนะคะ
โอ้โห ครับผมเจอกันครับเจอกันครับเจอกันครับ
คิปเปอร์ไม่ทำงานเหรอคะ
ก็มาทำงานนี่ไงครับ
อ้าวว่าจะมาขุด
ขอคุณสักรูดิ
ขอด้วยดิ กดหาปูกดหาปู รู้นี่เราขอ กลเฮ้ยได้ปูด้วยเฮ้ย ได้หอดปูหอดหอย ไอ้เหี้ยมาขับรถฟาร์มเลย โกงอ่ะ ได้ดิได้ดิได้ดิ นี่
ขับรถหาลูก
นี่ นี่ได้ดิได้ดิได้ดิ ได้ดิได้ดิได้ดิ ได้ดิได้ดิได้ดิ ได้ ว้าว
ว้าว
จับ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  นี่ นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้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 เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้รถกวางรถกวางเฮ้ยด้วยด้วยด้วย ขึ้นรถแม่เลยขึ้นรถแม่ขึ้นรถแม่กูไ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 ม่ให้กูไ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 ม่ให้เดี๋ยวนะ ขอ
อยากได้รู้ดิ
ขอดูนี่ดูนี่ตัวใหญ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 ่
มันขึ้นรถหรอมันขึ้นรถ
เออจะตายวันนี้แหละเฮ้ยริมหาดไปริมหาดไปแล้ว ขอสักรูขอสักรู ขอสักรูขอสักรูโอ้ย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 จะถึงแล้วเดี๋ยวกัน โอ้โดนตัดได้แล้วกู ไอ้มันเหนื่อยในตอนนี้วะ โอ้ยบาย โอเคหา อย่าไปละอย่าเขาเห็นแล้ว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 อย่ามับนะ มีคนรีบมีคนรีบ ที่เนี่ยเมืองนี้ครับมันไม่ใช่ว่าเราจะทำผิดทำความผิดแล้วทำได้เลยนะเพราะว่ามันมีเงื่อนไขอย่างเนี่ยอย่างเช่นถ้าผมเอาเวลาไปทำเรื่องไม่ดีนะผมไม่มีเงินผมตายนะครึ่งชั่วโมงเนี่ย ผมต้องทำงานสุจริตเพื่อที่จะมีเวลาทำเรื่องไม่ดีก่อนครับ มันเป็นเรื่องจริงนะ ไม่บางคนแบบบางคนบอกไม่ได้ไปไล่เอาข้าวอาหารแล้วก็ไปไล่ทำเรื่องไม่ดีใช่ไหมแต่นี่ไม่ใช่ครับ ทุกอย่างเราใช้เวลาในการทำงานในการวางแผนจะปล้นจะฆ่าจะ ทำเรื่อง process ไม่ดีทุกอย่างใช้เวลางั้นเราก็ต้องหาเวลาจากเรื่องปกติอย่างพวกนี้ครับอย่างการทำงานครับเราต้องเหลือเวลาเท่าไหร่ไปขายที่ไหนเนี่ยเขาบอกปะ
บอ
ขายที่ไหนอ่ะ
น่าจะตรงนั้นนะ
อ๋อ ใช่ใช่อันนั้นที่ process ที่ process เอาพวกปูอะไรไป process ใช่เลยพี่ตอนนั้นที่ process นะแต่ไม่แน่ใจใช่ที่ขายด้วยไหมแต่ที่ process ตรงนั้นอ่ะ
ตรงไหน
โอ้ยเฮือลมสะดุดไปยอดย่า
โดโดโดแทงแทงแทง
อย่านะอย่า
โอเซตรงไหนอะ
รูปปราสาทรูปปราสาทรูปปราสาทนะข้างๆรูปปราสาทอะในเมือง
ผมได้ปูมา9 วันเองชิบหายแล้ว
ขอบเมือง ต้องใช้เวลานะเนี่ยเราต้องก่อนเราจะไปผมว่าเราต้องรีบไปลองขายดูนะ
ไป
ไปยัง
ลองขายก่อนเนี่ยผมว่าน่าจะ work นะ
โอเคขับไปด้วย
เออหามันก็ปืนกี่ดิน เจ้าหน้าที่บอกว่าลองไปทำล่าสัตว์บ้างท่านปะ มันล่าตรงไหนต้องมีปงมีปืนปะเนี่ย
ล่าสัตว์
มีเวลาล่าพี่ไหนเหรอโอ้
มัน น่าเดี๋ยว มันจะรอดไหมล่ะ
ยังไง โอ้โหม้วนหน้าจอไปหนึ่งที โอ
ล่าสัตว์มันน่าจะมีปืนให้ตรงนั้นแหละ
้ อ๋อโอเค
รถใกล้จะไม่ไหวแล้วรถเนี่ย
เต็มที่แล้วพี่ ไป ข้างล่างข้างล่างน่าอยู่ข้างล่างเหลี่ยมนี้น่าอยู่ซ้ายล่างปะ
ใช่เหรอ
เออ
โอ้ต้องย่างปูด้วยเหรอวะ
โอ้โหเดียว
ชิบหายแล้ว
เอาดิเอาดิ
เหลือ8 นาทีเหลือเท่าไหร่
รวมเหลือ24 นาที
เอาทำไมได้เยอะจังอะ
เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวสักหน่อยอ่ะต้องมีการส่ง ถ่ายโอนเนี่ย
ส่งเวลาต้อง
ส่งเวลา
หมดเวลา
สัก3 นาทีคิดหนักนะให้กันแค่นาทีหนึ่งผมยังคิดแล้วคิดอีกเลย
ใช่โอ้โหตอนเนี้ย คิดหนักเลยตอนเนี้ย
เออ ต้องรีบแล้วพี่ต้องรีบแล้ว
ผมเหลือ7 นาที
ไม่ได้
ได้7 นาทีว่าจะขายเท่านี้ปะ
เดี๋ยว7 นาทีคือชีวิตในตัวเหลือ7 นาที
ใช่
นั่นแล้วก็เพื่อนไปยืนคุยกับสาวน่ะเพื่อนน่ะ
ตอนไหนวะ
โอ้โหเพื่อนยืนคุยกับสาวน่ะ
ไม่สาวมาต่อยผมสลบ
อยู่ตรงเรือแดงข้างล่างสุดเลย
เรือแดงข้างล่างสุด
Seafood Selling
ผมต้องไปแล้ว
เดี๋ยวต้องแบ่งเวลาไปก่อน5 นาทีไม่พอ5
ขอ
นาทีไม่พอมึงตายแน่มานี่ก่อนมานี่แบ่งให้
โอ้ แบ่ง
แบ่งเอ้ย โอ้ยแล้วมึงลงไปทำไม นิกกี้ขึ้นรถนิกกี้ขึ้นรถ
ไป
กี่นาทีนิกกี้
นิกกี้ไปแล้วนิก
อีกกี่นาทีนิกกี้เหลือกี่นาที
กี้เหลือ4 นาที
ไม่ใช่เหลือรถพัง
ฟัง2 คันพี่ ปังก็ต้องไปแล้ว
เดี๋ยวผมต้องไปกับมันเผื่อเวลามันหมด
เออไปเลยไปเลยไปเลย ชิบหายแล้ว โอ้โหเยอะเวลาไปอีกเลย16 นาทีไม่พอแล้วรถกูก็พังอีก โอ้โหแล้วแบบข้างล่างเลยอ่ะ ตาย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 กูตาย อาหารและน้ำเนี่ยไม่จะเป็นเท่าเวลาแล้ว ชิบหายแล้วใครส่งอะไรมาวะ ไอ้เฮียรถพัง ต้องไปรับแล้ว ไอ้เฮียน้ำมันเหลือ19แล้วมันก็จะหมดอีกกูว่าตายกูว่าตายไอ้เหี้ยกูว่าตาย ตายแล้ว ไอ้เหี้ยรถพัง รถพังไม่พอ น้ำมันก็จะหมดอีกน้ำมันน้ำมันน้ำมันเติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อนเติมน้ำมันก่อนน้ำมันน้ำมัน อ้าวปั๊มเจ๊งโอ้ยเหี้ยปั๊มเจ๊ง กอบสวยโอ้ย ไม่นิกกี้13 นาทีไอ้เหี้ยตายตาย ไอ้เหี้ยกูว่ามันตายแล้ว ใครวะ ถ้าบอกแล้วกูไปถึงแล้วมึงยังมึงไปต่อได้เนี่ยกูงงเลยนะ ฮัลโหล เอ้า ลุงมันเอ้ยไม่ใช่ลุงมัน ลุงลังเพื่อนผมอ่ะ
ขับไปแล้วไม่รู้รีบไปไหน
เอ้าไปแล้วเหรอ
ไปแล้ว
ชิบหายแล้วโอเคลูกไปเจอกัน
โอเคครับผม
อ๋อไอ้เหี้ยไม่บอกกูสักคำมึงนะไปต่อได้ไม่บอกกูสักคำมึงนะ จำไม่ได้ ไอ้นิกกี้มึงจำไม่ได้โอ้โหแล้วกูก็ต้องรีบเลยนี่กูทีนี้กูแหละไม่ใช่มาละทีนี้กูละทีนี้ไม่ใช่มาละกูแหละทีนี้กูละไอ้ชิบหายเอ้ย มึงเลิกโทรมาคุยกับกูสักทีได้ไหม โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยรถพัง โอ้กูต้องใครมึงอีก ฮัลโหลเพื่อน ฮัลโหล
โอเคทัน
เอากูไปด้วยรถกูพังรถกูพังเอากูไปด้วยเอากูไปด้วยเร็วเร็วเร็ว
ทำยังไงทำยังไง
โอมกูโอมกู เร็วเร็ว ได้เหรออย่างนี้ได้เหรอ กูจะตกตายไหมเนี่ย
ก่อนไปก่อน
แก
เอาไม่เป็น
อย่าเฉียวขวาอย่าเฉียวขวาอย่าเฉียวอย่าเฉียวขวา
ไปก่อน
อย่าเฉียวขวา
เร็วเร็วเลย
โอ้โห
เออ
ไอ้เหี้ยลิงไฟเลย
รู้แล้วรู้แล้ว
กูนึกว่าไก่มา แล้วกูพังกันเนี่ย
ตรงไหน
ไปเร็ว ไปเร็วลุดเรือลุดเรือไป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 
เร็ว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 
ใช่เหรอ
ใช่ปะเนี่ย ไอ้เหี้ยถ้าใช้ถ้าไม่ใช่นี่ตายตรงนี้เลยนะ
ใช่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 แหละใช่แหละ
ใช่ปะ ใช่ไหม
ใช่ไหม
มันเขียนว่าเซลนะมันเขียนว่าเซลนะ
โอเคโอเคถ้าขายตรงไหน ไหนตรงนี้เหรอ
นั่นไม่ขึ้นสิ่งทำไมผมมีสิ่งของที่ขายได้อะ
ชิบหายแล้ว
ไม่ขึ้นน่ะ เอ้ย
แล้วใครบอกตรงนี้อ่ะ
เอาเวลากูไปเอาเวลากูไปนี่มานี่เร็วๆมานี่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 
30 วิ 30 30 วิ30 วิ
มานี่มานี่มานี่เวลากูไป
30 วิ20 9 8ไอ้เหี้ยตรงไหนเนี่ย
แล้วไป
โอเค
ได้ไปกี่วิ
ได้ไป30 3 นาที3 นาที
โอเคกูเหลือ4 นาทีกูเหลือ4 นาที เหลือ4 นาที โทรถามดิ
ขายกับป.2ขายกับป.
ไอ้เหี้ยป.2 ขับรถไปหาป.2 ขับรถไปหาป.2ดีกว่าเร็วกว่าขับรถหาป.2เร็ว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 ขึ้นมาขึ้นมา
อุ้ม
เร็ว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 3 นาที3 นาทีอย่าดิ้นนะอย่าดิ้นนะขึ้นเลยอย่าดิ้นนะขึ้นเลยดิ
โอเคไปหาป.2ให้เจอแล้วขาย
นี่นะไป
ใช่เอาสักคนสักคนหาเดี๋ยวนี้นะข้างหน้าข้างหน้า
2 นาที2 นาที
เหมือนกันใจเย็น
แล้วตอนกลางคืนด้วยอ่ะ
ตรงนี้ไม่มีตรงนี้ไม่มี
ตอนกลางคืนด้วยป.2ไม่อยู่ไหนหมดวะ
เฮ้ย สนามบินป่ะ ไอ
อ่ะเดี๋ยว
เอา อย่าดิ้นไอ้เย้ยเหลือ1 นาที
มันอยู่ไหนมันตายไปเนี่ย
อยู่ไหน
มันตาย
อยู่ไหนวะ
อยู่ไหน
ชิบหายแล้ว
เหรอ พี่เกียว อ๋อ แล้ว เอ้า ไอ้ เอ้า ไม่ทันอ่ะ
เอาไปไหนแล้ว
ผมว่า ไม่ทันแล้วพี่
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปก่อนไปก่อน
ไปอยู่ ไปอยู่ไปอยู่ต้องจริงกันแล้วไม่ พี่นิกกี้กูไปแล้ว
ไอ้นิกกี้กูตายแล้ว
ป.2พี่มองหาป.2
ไปตรงที่ผม mark ไปตรงที่ผม mark
เฮ้ยนี่คนเห็นปะข้างหลัง ขาสักคนก่อนเผื่อได้พี่เผื่อได้ต่อไปนะอย่าพึ่งดิ
Hey, you
ขายไงอะ
my cat.
ต้องเปิดขายก่อนปะเนี่ย
Hey, I'm homeless.
เดี๋ยวถือของถือปูไว้ในมือพี่ถือปูไว้ในมือพี่อย่าเพิ่งชนล้มดิ
อะไรนะถือปูไว้ในมือเหรอ
เอา พี่โอ้โหผมจะขายเนี่ย
ถือปูไว้ในมือเหรอ เอาไปเอาใหม่เอาใหม่
อะไรเนี่ย
ไปเร็วไปเร็ว สตาร์ทสตาร์ทสตาร์ท
ไม่มีกุญแจสตาร์ทไม่ได้ดับไปละ ข่าวดี
วิ่ง วิ่ง
บ้าเอ้ย อีก50 วิพี่แบกผมได้ป่ะพี่ลักกี้
มาเอาของออกจากมือเอาของออกจากมือ
อ่ะให้มา30 วิพี่ โอเคนาทีหนึ่งไปวิ่งต่อ
ไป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 
โอ้ย
ดูแล้วไม่น่ารอด
กลัวตาย ฮัลโหล50 วิ 50 วิ ฉากหนังชีวิตจะจัด40 วิพี่ ขออีกสักนาทีหนึ่ง
เอาของออกจากมือ
อ่ะเก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว พี่ขอบคุณพี่นาทีหนึ่งไป พี่ได้กี่นาทีอะ
เดี๋ยว ค้างเดี๋ยว เหลือ2 นาที
เอาฮัลโหลทุกคน ชิบหายแล้วแล้วกูคนเดียว ไม่ หายไปแล้ว เหลือ50 วิขอสักคน ปู หนูไม่ปูมาขาย ปูไม่ใช่เวลานี้ ปอสอง ปู ปู กูถือปูไปเลยเออ ปูพี่ พี่ ไปปูมาขาย พี่ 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 ผม มีปูมาขายพี่ พี่ไปไหนหมดวะ พี่ พี่โอ้ยปูมาขาย ผมคงประมาทเกินไป ผมพลาดไป ชีวิตมันสั้นกว่าที่ผมคิดเยอะเลย บางครั้งเวลาที่เราหัวเราะ บางคนอาจกำลังร้องไห้อยู่ หรือแม้บางครั้งที่เราร้องไห้ บางคน ไม่มีสิทธิ์แม้ที่จะร้องไห้เลย ใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย อย่างรู้คุณค่า กูยังเอาปูมาขายเลย <laughs> ปูครับ กูโทรเฟซหาทุกคนเลยได้ไหมทีละคนเลย กูโทรไล่ทีละคนเลยมาเทปป๊อปก่อนเลย
ไปครับเทพลง
กูตายพี่
เทพลง ผมไม่ได้จะบอก
ว่า
ผมก็ตาย
พี่
ในคุกผมตายคาคุก
เดี๋ยวแล้วใครนอนในคุกอ่ะ
ก็ผมนี่ไง
เอาเดี๋ยวพี่ เอามาเมื่อไหร่ พี่มาเมื่อไหร่วะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
อันนี้ใครครับ
ใครครับเนี่ย
ไม่รอดสิ
ไม่รอดสิ
เอ้ยใช่ท่านยมทูตเหรอครับเนี่ยพี่คิว
ไอคิวเป็นไง
ไปกับผมนะ เจอปสผมจอดก็ได้จะขายผมหยิบปูขึ้นมือส่วนไอคิวไม่หยิบปูเอาตัวไถจนปสองหนีอ่ะ
อืม
กูบอกว่าเอาปูขึ้นมือก่อน
อืม
ไอ้ยังไม่ฟังกูสักคำ
แล้ว
ปสองวิ่งดิรอยเหี้ยอะไรไม่มีแล้วตรงนั้นกูตายตรงนั้นเลยเนี่ย
ไอคิว
จบแล้ว
กูไม่รู้ว่าอยู่ไหนแต่กูหายมาก่อนแล้ว
ไอ้นี่ของผมฮากว่า
เออ
อันนี้เราอยู่ในเราคุยกัน พอผมฮากว่า
เออ
คือผมตกรถไอ้ตรงนั้นน่ะเห็นไหมผมก็นอนสลบตายอยู่ฮะ
อ่ะ อ่ะ
หมอมารับผมเว้ย
อ่ะ
เสร็จปุ๊บ หมอก็เอาผมขึ้นรถ
อ่ะ
หมอขับรถเลยไปเลย <laughs> แล้วก็ผมก็ยืนนั่งนอนอยู่ตรงนั้น
ไม่น่ารอดมาได้
ไอ้พวก
เสร็จปุ๊บ
เอ้า
เราเป็นไร
ไม่ขอเวลาหม้อเขาเหรอ
เสร็จฮะ
ทำไมไม่ขอเวลาหม้อ
ผมก็บอกหมอแล้วขอจับเวลาหน่อยหมอยืนอยู่3 คน ผมบอกว่าผมเหลืออยู่30 วินะครับผมจะบอกหมอครับผมขอจับมือหมอหน่อยขอเวลาหมอหน่อย
ไอ้เหี้ย
หมอเหมือนไม่เชื่อ
มึงเอาเวลาไปจับมือหมอไอ้ชิบหาย
อืม
ไม่ ก็จับมือขอเวลาไง
อ๋อ
เสร็จปุ๊บเหมือนหมอไม่เชื่อ3 คน
เออ
หมอก็ยืนดูผมอยู่นั่นแหละผมก็บอกผมเหลือ5 วิสุดท้ายนะครับลาก่อนครับทุกคนหมอก็เอ้าเฮียตายจริงเอ้าไอ้เหี้ยกูตายจริง
<laughs>
ไม่รู้จะพูดยังไง เหมือนหมอไม่เชื่อว่ากูตายจริงอ่ะ
ไม่น่าเชื่อถือนะ
เออ ใช่ไหมนี่จะบอกนะเราเป็นสองคนแรกเนี่ย
สองคนแรกเลยนะประเด็น
<laughs>
กรณีศึกษา
เออ
ก่อนนึงเกิด